วันนี้ผลไม้รวมครับพ่อแสน โอ้โห นั่งรอเลยครับ โอ้โห งับ
เอา บนสูงบนสูง ลุกขึ้น เรียบร้อย
เดี๋ยวเต็มปาก
เอาเอา
ไปไหนคะคนสวย ยิ้มหวานเลยค่ะ
ขอบคุณค่าก่อนจ้าสวย
ขอบคุณค่ะคุณยายด้วยค่ะลูก ขอบคุณค่ะน่ารักด้วยโอ้ไม่ต้องนั่งไม่ต้องนั่งลูกเดี๋ยวหนูจะเจ็บขาโอ้ยนะคะกลัวคุณยายไม่รักนะคะถอนสายบัวไว้รอเลยค่ะขอบพระคุณคุณยายที่เมตตาสนับสนุนผลไม้ให้หนูและครอบครัวนะคะเกือบเต็มกะละมังเลยจุใจเลยวันนี้นะคะมีกล้วยมีแตงโมมีมันแก้วมีฟักทองมีข้าวโพดมีแตงไทยนะคะแซ่บ น้องนางเลือกกินไม่ถูกเลยมีแต่อร่อยอร่อยทั้งนั้น เดี๋ยวไปดูพ่อแสนกันบ้างจ้า วันนี้ผลไม้รวมครับพ่อแสนโอ้โห นั่งรอเลยครับโอ้โห งับ
เอา บนสูงบนสูง ลุกขึ้น เรียบร้อย
เดี๋ยวเต็มปาก
เอาเอาเอา เอามา
เต็มปากเต็มปากดูบริเวณ
เหนื่อย
อวัยวะ
หนึ่งค่ะ
ไหลแรงมากค่ะแม่แม่วันนี้ตกมันหนักมากเลยนะคะท่วมจอเลย กะละมังพ่อแสนมาเลยครับผม อึ๊บโอ้ของพ่อแสนทำไมเยอะจัง <laughs> นะคะ วันนี้จัดหนักจัดเต็มกันคนละเต็มกะละมังเลยค่ะดูค่ะแม่แม่ เต็มเต็มกะละมังแบบนี้เลยกะละมังใหญ่มากนะคะ ให้พ่อแสนกินด้วยครับขอบพระคุณความรักความเมตตาที่คุณยายเมตตาและเอ็นดูเด็กๆทั้งสี่เชือกนะคะสนับสนุนผลไม้ให้หลากหลายมากเลยค่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปให้แม่โดสีกับน้าโมกันต่อนะคะเดี๋ยวให้สองพ่อลูกเขากินก่อนค่ะ เอาน้องอ้วน น้องอ้วนคือไม่หือไม่อือไม่หันซ้ายหันขวาเลยค่ะแม่แม่ แบบว่า ได้ของกินแล้วก็คือบ๊ายบายนะจ๊ะทุกคน <laughs> หนูกินแซบอยู่ตรงนี้จ้า เวลาได้กินของอร่อยอย่างนี้ก็คิดถึงคุณตาแสนดีเนาะแม่แม่ค่ะ ผลไม้ที่คุณตาชอบมากๆอีกหนึ่งอย่างก็คือแตงไทยค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแตงไทยเนี่ยหอมหวานอร่อยแล้วก็เคี้ยวง่าย เหมาะสำหรับช้างที่เป็นช้างแก่ที่ไม่มีฟันเนาะค่ะแม่ๆนะคะ ช่วงนี้เป็นฤดูแตงไทยมีเยอะก็คิดถึงคุณตามากเลยเนาะค่ะเนาะ ก็ได้แต่เก็บทุกอย่างไว้ในความทรงจำที่ดีนะคะ เวลาได้กินของอร่อยคิดถึงคุณตาตลอดเลยค่ะแม่ๆนะคะ กลับมาที่ตรงนี้ของเรากันต่อนะคะ น้องอ้วน กินอย่างแซ่บเลย โอ้ย ไอเปลือกแตงไทยติดเต็มปากเลยอ่ะ เอ้ย เม็ดแตงไทย <laughs> ดูค่ะ แซ่บบ่ลูก นั่นแตงกวาค่ะ แตงกวา โอ้ น้องนางก็จะกินเลอะๆหน่อยนะคะ แม่ๆเปียกเต็มงวงเต็มแก้มเลยดูค่ะ ดูนะคะ <laughs> ดูเวลาเขาเคี้ยวน่ารักมากเลย พ่อแสนกินอยู่ข้างหลังทางนู้นนะคะ เกือบเต็มกะละมังเนี่ยไม่ใช่น้อยๆเลยนะแม่ๆเยอะมากเลยนะคะกะละมังนี้จุได้ประมาณ ตาอ้วนกะละมังนี้จุได้ประมาณกี่กิโล ประมาณ50กิโลได้เลยนะคะ ถ้าเต็มกะละมัง อันนี้ก็ประมาณ30กิโล40กิโลได้ค่ะนะคะ ที่ผลไม้ที่เด็กๆกินทั้ง4เชือกนะแม่ๆไม่ใช่ทุกเชือกนะคะเอ้ยไม่ใช่แบบรวมกันนะ แต่ละเชือกนี้ประมาณ30-40โลได้เลยนะคะ กินของหวานเราก็มีหญ้ามาให้แกล้มนุ่งค่ะตัดมาเต็มรถเลยค่ะ ให้เด็กๆกินอย่างแซ่บเลยจ้า
Em nó, em tiếc là.
โอ้โหกรอบมาก กรอบทะลุจอเลยลูก โอเคค่ะ แซ่บ เดี๋ยวไปดูพ่อแสนทางนี้ด้วย เดี๋ยวแม่ๆว่าอุ้ยน้องนิกถ่ายแต่น้องนางแวบไปดูพ่อแสนให้หน่อยนะคะ พ่อแสนก็ <laughs> ใกล้มากไม่ได้นะคะอยู่ ระยะนี้แล้วกันค่ะ ปลอดภัยด้วยกันทั้งคู่เนาะค่ะเนาะ พ่อแสนก็ปลอดภัยน้องนิกก็ปลอดภัยนะคะ น้องนางกินอิ่มแล้วไม่มาแย่งพ่อนะลูก พอดีน้องนางได้กินก่อนพ่อแสนนะคะ แม่ๆอยากจะแย่งพ่อแล้วไม่เอานะคะ นะคะพ่อแสนกินก่อนค่ะ เยอะนะแม่ๆเด็กๆกินเกือบ10 นาทีแล้วยังไม่หมดเลยนะคะ แต่เดี๋ยวน้องนิกจะปรับความเร็วอยู่ค่ะ ให้เร็วขึ้นกว่านี้หน่อย โอเคเดี๋ยวให้พ่อแสนกินก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปรอดูแม่โดสีกับน้าโมกันต่อค่ะ ไปกันเลย
เดี๋ยวก่อน
มาหาคุณนายโดสีค่ะ ขอเสียงหน่อยค่ะ
เดี๋ยวก่อน
เอาไม่ได้ยินเสียงไหมคะ นี่ เต็มเต็มกะละมังไปเลยค่ะ ให้น้าโมทางนู้นด้วยนะคะ ทางนี้คุณนายโดสีเขาเพิ่งอาบน้ำเสร็จค่ะ นี่กินแตงโมกินข้าวโพด มีหลากหลายอย่างนะคะ แม่ๆนี่ ให้กินอิ่มๆเลย ให้กินอิ่มๆเลย นางนางกินกับแม่โดไหมคะ โห <laughs> ไม่กินเหรอคะ โอ้ไม่กินโอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูเสียงแม่โดกินผลไม้นะคะแม่
รอครับเด้อ มาทำอะไร นี่ ตำเลยเฮ้ย
อ่ะถ่ายแต่แม่โดก็ลืมน้าโมอีกแล้วทีนี้ <laughs> น้าโมอยู่ทางนี้นะคะแม่แม่ มัวแต่ถ่ายเสียงแม่โดกิน ลืมถ่ายน้าโมอีกแล้วค่ะทีนี้ น้าโมกินอยู่ทางนี้นะคะ คุณนายนะโมค่ะ ขอบพระคุณ คุณยายนะคะ ในความรักความเมตตาที่คุณยายสนับสนุน ฝากผลไม้มาให้เด็กๆได้กินทั้งสี่เชือก อิ่มแบบจุใจไปเลยจ้านะคะ ตอนนี้สองสาวเขามาอยู่ โรงช้างข้างในหมู่บ้านนะคะ ใกล้กับบ้านเรามีอาหารก็ฝากกันได้ง่ายค่ะ ก่อนหน้านี้อยู่บ้านสวนมันไม่ได้ไกลกันมากแต่ว่า ถ้าแบบจะเอาไปให้ก็ต้องรอพรุ่งนี้เช้า เพราะว่าวันนี้งานเราก็เยอะแล้วเนาะค่ะแม่ๆนะคะนี่ ท่านใดจะฝากมาให้ทั้งน้าโมทั้งแม่โดสีก็บอกได้นะคะ คุณนายโดสีเขากินผลไม้ ท่ามกลาง ตะวันตกดิน อ้าว ควายมา <laughs> แม่โดเขาจะหวาดเสียวหวาดกลัวนะคะ เพราะว่าเขามองไม่เห็นหนึ่งข้าง แล้วเวลามีแบบเพื่อนรักต่างสายพันธุ์มาก็จะแบบ เอ๊ะ ตกใจแบบนิดหน่อยนะคะ มีแบบหันไปมองพอรู้แล้วว่า คือใครคืออะไรเดินมาก็ปกตินะคะแม่แม่ <laughs> เดี๋ยวให้สองสาวเขากินผลไม้ก่อนค่ะ จุใจมากเลยสำหรับวันนี้นะคะ ขอบพระคุณคุณยายอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่คุณยายเมตตาและเอ็นดูเด็กๆค่ะ โอ้โห ควายฝูงนี้ทำไมตัวอ้วนกันจังเลยแม่ๆดูค่ะ <laughs> อ้วนๆกันทั้งนั้นเลย ดูตัวน้อยๆค่ะแม่ๆ <laughs> น่าเอ็นดูมากเลยดูค่ะ โอ้โห ตุ้มปุ๊กอยู่ดูค่ะแม่ๆ <laughs> ตัวน้อย โอ้ย คุณนายโนสี กินข้าวโพดยังไงเนี่ย โอ้ แสบคักเลยเนาะ น้องนิกต้องยืนฝั่งทางที่แม่โดเขามองเห็นนะคะ ถ้าเราไปยืนฝั่งที่เขามองไม่เห็นเนี่ย เขาจะตกใจนะคะ พะวง เราต้องยืนฝั่งที่เขามองเห็น เพราะว่าคุณนายโรสีเนี่ยเขาตาบอดหนึ่งข้างนะคะ โอ้ ดูพุงค่ะแม่แม่ ดูพุง ปาโท กินแซ่บเลย น้ำโมก็ยังกินอยู่ทางนี้นะคะ แม่แม่ เยอะ <laughs> ผลไม้เยอะนะคะ <laughs> เนาะค่ะ น้ำโมก็กินอยู่ทางนู้นค่ะ ตุกอะเคาะไหมเนาะ โอเคค่ะ แม่แม่ เดี๋ยวให้สองสาวเขากินผลไม้กันก่อนนะคะ น้องนิกรีบไปซื้อกับข้าวก่อน ยังไม่หมดนะคะ นี่แม่แม่ FC มันเยอะนะคะ บอกแล้วว่ามันเยอะ <laughs> คุณยายจัดเต็มให้แบบว่าเต็มพิกัดเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะแม่แม่ กินใช้ระยะเวลาในการกินประมาณเกือบ 10 นาทีได้เลยนะคะ เกือบเต็มกะละมังนี้ไม่ใช่น้อยๆนะคะ แม่แม่ ก็ขอบพระคุณคุณยายมากๆเลยนะคะ ขอให้คุณยายมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงที่คุณยายเอ็นดูเด็กๆในวันนี้นะคะ นี่ บ้านแม่โดสีตรงนี้คุณยายก็เป็นคนทำให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ